กล่าวสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Source Channel แล้วก็ผม Sa-ru-to เช่นเคยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม fategrandorder และรายการแนะนำเซอร์แวนนะครับ รายการแนะนำเซอร์แวนในวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัวเซอร์แวนที่เพิ่งจะได้รับการอัปเกรดมานะครับ ในครั้งนี้จะเป็นลูกรักของทางผู้พัฒนาอย่าง Meltlilith นะครับ ตัวเมลเนี่ยเป็นตัวที่ได้รับการอัปเกรดค่อนข้างบ่อยเนาะ ในครั้งนี้ก็เป็นการอัปเกรดครั้งที่ 3 ของตัวเธอแล้ว โดยสกิลครั้งแรกเนี่ยจะอัปเกรดที่สกิล 3 โดยสกิลที่ 3 เนี่ยเมื่ออัปเกรดมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้เพิ่ม damage โฮกุให้เป็นระยะเวลา 2 turn เลยทีเดียวนะ ซึ่งมันไม่ต้องรอ delay แล้ว ส่วนการอัปเกรดครั้งถัดมาก็จะเป็นการอัปเกรดที่จะทำให้เมื่อตัว Meltlilith โจมตีจะเพิ่ม damage ของ critical ให้ 15%เป็นระยะเวลา 3 turn ซึ่งอันนี้มันเหมาะกับการจัดการกับศัตรูได้ดีนะครับ และในล่าสุดเนี่ยมันจะปรับที่ตัว Calm Bullet เนาะ ซึ่ง Calm Bullet เนี่ยมันมีผลในการเพิ่มเกจนะครับ สตาร์ทที่ 20%และไปสูงสุดที่ 30%เลยทีเดียว มันทำให้ตัว Meltlilith ใช้ในการฟาร์มได้ดีด้วย ในการฟาร์มในสูตรของ Meltlilith เนี่ยเราจะเอามาใช้กับ 11n นะ ซึ่งมันมีค่อนข้างเยอะ ในส่วนของเงื่อนไขอ่ะมันค่อนข้างง่ายนะ เพียงแค่เราใส่ตัว CE ที่มีความสามารถในการชาร์จเกจ 50%ให้กับตัว Meltlilith ทีนี้เราก็ใช้งานได้เต็มที่แล้วนะ ในส่วนของเงื่อนไขอีกเล็กน้อยเนี่ยก็คือการอัพตัวสกิลเนาะ ซึ่งเราควรจะอัพสกิล1มาด้วย แล้วก็ตัวสกิล Mana Loading เนี่ยเราควรจะอัพมาให้เต็มเลยนะ มันจะได้ 50%พอดี ในส่วนของตัวชาร์จเกจและตัว support นะ ถ้าให้ดีที่สุดก็เป็นสกาดี้2ตัวเลย ในส่วนของเพื่อนๆที่ยังไม่สามารถเคลียร์เงื่อนไขที่ผมบอกได้นะ มันก็ยังมีวิธีการที่จะใช้งานได้อยู่เนาะ เพียงแต่ว่าคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวโฮกุหมู่ที่มีความสามารถในการบูชายันตัวเอง ซึ่งณตอนนี้มีอยู่ 2 ตัวคือฮาเบทรอตกับพลัสเนาะ ตรงนี้มันอาจจะมีความยุ่งยากในการใช้งานอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ในบางครั้งอาจจะทำไม่ได้ ดังนั้นแล้วนะ ถ้าเอาความสะดวกนะควรจะอัพทุกอย่างมาให้เต็ม และทุกอย่างมาจะเคลียร์ได้อย่างง่ายดายเลย โอเคสำหรับคนอื่นที่ยังไม่มีตัวสกาดี้หรือผมเองที่ไม่มีสกาดี้ตัว damage จะตกลงพอสมควรเนาะ แต่ก็ยังถือว่าอยู่ในข่ายที่พอรับได้ และตัวของเมลเองก็ยังไม่ได้รับการอัปเกรดที่ตัวโฮกุด้วยนะ เพราะฉะนั้นในอนาคตถ้ามีการอัปเกรดตัวโฮกุก็จะเก่งขึ้นกว่านี้อีก โอเคสำหรับวันนี้การพูดถึงตัวสแวนที่ได้รับการอัปเกรดและเป็นลูกรักของผู้พัฒนาอย่าง Meltlilith ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กำลังใจกับผมด้วย แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามการแนะนำใหม่ๆทางช่องนี้เนาะ เอาไว้พบกันใหม่ในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ